ครับสวัสดีครับเดี๋ยวรอให้รถไปก่อน นี่ที่ข้างหลังผมนี่ครับวันนี้จะพามาดูที่สวยๆนี่นะที่ไถแล้วทั้งหมดเลยเห็นภูเขาไหมครับนี่แล้วดูตรงนู้นด้วยติดลาดยางด้วยนะเห็นภูเขาไหมเดี๋ยวให้กล้องแพนให้ดู ภูเขาหมดเลยนะครับนู่นนู่นนู่นตรงนู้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 นก็มีหุบเขาด้วย เห็นไหมครับที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะนี่มาดูข้างหลังผมนี่เดี๋ยวพาไปชม แปลงข้างหลังผมเนี่ยข้างหลังผมนี่เลยหน้ากว้างเนี่ยประมาณสัก 60-70 เมตรได้นะหมดเนี่ยนะ ขายอยู่ไม่เท่าไหร่เองเดี๋ยวตามมาแล้วกันไม่ไกลกรุงเทพด้วยอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงข้างหลังมีห้วยน้ำด้วยนะเป็นลำธารล่องน้ำผ่านเดี๋ยวตามผมมาเดี๋ยวพาไปดูตามมาครับ อ่ะโอเคอย่างที่ผมบอกกันเนาะเดี๋ยวเดินไปข้างในกันก่อนนี่เห็นหุบเขาป่ะ อยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีนะไม่ไกลจากกรุงเทพหรอก100 กว่ากิโล110 กิโลเองอันนี้เป็นที่ตรงข้ามเขานะให้ดูหุบเขาก่อนนะนั่นติดถนนลาดยางแล้วรถวิ่งเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะ2 เลนอินเทอร์เน็ตมีนะอินเทอร์เน็ตมีประปาไม่มีนะบอกไว้ก่อนประปาไม่มีไฟฟ้ามีแรงสูงมีแรงต่ำมีนี่เดี๋ยวให้รถไปก่อนนู่นอยู่ตรงนู้นนู่นเลยเสาไฟต้นนี้เนี่ยเลยไปนิดนึงเนี่ยหน้ากว้างนี่รถมาละ เดี๋ยวเราให้รถไปก่อนเนาะเนี่ยมันเป็นเนินสลับนะ โอ้รถเยอะรถเยอะนี่ไม่คันแล้ว นี่ผมมาช่วงบ่ายๆนะรถมาเลยค่อนข้างจะไม่เยอะมากแต่ช่วงเช้านี่เยอะเลยเนี่ยที่โล่งๆทั้งหมดเลยนี่โล่งหมดเลยเนี่ยบนข้างหลังเป็นหุบเขาด้วยนะครับไปถึงธงตรงโน้นนี่ธงที่สีแดงๆเนี่ยนะประมาณสัก 60-70 เมตรนะรถยังมาเรื่อยๆเดี๋ยวข้ามไปก่อน หมดเนี่ยนะ3 ไร่ 2 งาน44 ตารางวาเกือบ3 ไร่เอาใหม่3 ไร่ 2 งาน 44 ตารางวานะเกือบ 4 ไร่เกือบ 4 ไร่เนี่ยนะเขาขายอยู่ 1.89 ล้าน1.89 ล้าน เนี่ยนะเดี๋ยวพาไปดูกันนะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวตามผมมา อ้าวรถมาอีกแล้วโอ้มาบ่อยจังเลยช่วงนี้เส้นนี้รถเยอะนะครับรถวิ่งกันเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันละน่านี่รถวิ่งกัน ไปดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างอะเนาะดูดีๆนะอันนี้มันไม่ใช่ที่เรียบนะมันเป็นแบบเนินสลับสูงต่ำสูงต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็เท่าถนนนะที่เราเท่าถนนนะครับตรงนี้มีต่ำกว่าหน่อยนึงเนี่ยตรงนี้ลงไปเท่าถนนนะไฟฟ้าผมบอกแล้วมีไฟฟ้ามีนะประปาไม่มีนะครับน้ำไม่เคยท่วมนะแล้วข้างหลังเป็นวิวหุบเขาอย่างนั้นเลยห่างจากตัวอำเภอเลาขวัญเนี่ยประมาณ10 กว่ากิโลเองเนี่ยปลูกบ้านได้อะไรได้เลยนะครับไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายไม่ได้เปี่ยวอะไรมากเห็นอย่างนี้ไม่ได้เปี่ยวนะสามารถมาสร้างบ้านสวยๆได้หลังนึงเลยนะเป็นทางเลือกกับท่านแล้วกันนะอยู่ที่ท่าน นะครับนี่อันนี้คือเขตถนนนะอันนี้คือเขตถนนเขตเราตั้งแต่ธงแดงเข้ามามันมองง่ายไม่ง่ายยังไงนี่ท่านดูนะที่ถ่ายไว้แล้วทั้งหมดที่โล่งทั้งหมดนะเนี่ยหมดเนี่ย 1.89 อย่างที่บอกนะคุดแดงด้วยนะชอบยังไงก็ลองทักมาแล้วกันนะเดี๋ยวผมให้ ID ไลน์ให้เบอร์โทรไว้ก็ลองดูนะสำหรับคนที่กำลังหาที่แบบสวยๆแล้วไม่เหมือนใครนะบางทีเราสร้างบ้านเนี่ยมันก็มีสไตล์ของแต่ละคนนะเนาะบางคนชอบแบบติดถนนบางคนชอบแบบใกล้ๆภูเขาบางคนแบบชอบแบบเนินสลับบางคนแบบอยู่กลางชุมชนชอบใครชอบมันนะแต่อันนี้ก็อย่างที่บอกกันนะมันไม่ได้โดดเดี่ยวอะไรมากมายไม่ได้เดียวดายไม่ได้อะไรมากมายพอผมเดินมาเนี่ยตรงเนี้ย ผมเอารถไปจอดด้านหลังนะยังเลยไปอีกได้อีกนะมันจะเป็นสูงๆแล้วเป็นหลังเต่าอ่ะง่ายๆไปเดินดูกันนะครับหลายคนชอบที่แนวนี้นะแต่ผมก็แนะนำเหมือนเดิมทุกครั้งว่าไปดูที่อื่นมาอีกเยอะๆเผื่อท่านเจอถูกใจก็ซื้อที่อื่นก่อนถ้าดูแล้วไม่ชอบค่อยมาแปลงนี้ก็ได้แปลงนี้มันก็ไม่ได้ดีอะไรที่สุดหรอกนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันมีแนวธรรมชาติ ท่านเห็นธงแดงไหมนี่ ไหนล่ะนี่เข้าไปตรงป่าหน่อยนึงเห็นไหมฮะ อ่ะไปเราไปเดินกันดูเรื่อยๆเนาะเป็นทางเลือกกับท่านละกันอยู่ที่อำเภอเลาขวัญกาญจนบุรีโฉนดคุดแดงหันหน้าออกถนนอยู่บนที่เนี่ยที่ผมยืนเนี่ยหันหน้าไปที่ถนนเนี่ย ทิศใต้นะทิศใต้ผมไม่ต้องบอกก็ได้ผมโกหกก็ได้ว่าทิศตะวันออกทิศเหนือแต่จริงๆมันก็ต้องคือเราไม่อยู่กันเนาะเราก็ต้องรู้อ่ะจะไปโกหกทำไมล่ะก็คือทิศใต้รับได้ไหมล่ะรับได้ก็มาแค่นั้นเองเนี่ยธงปลิวสวายสวายธงแดงอยู่นะ จุดเด่นคือภูเขามาอยู่ข้างหน้า หนึ่งจุดหนึ่งลูกกลุ่มใหญ่นะแล้วตรงนี้อีกหนึ่งลูกกลุ่มใหญ่ แล้วข้างหลังอีกตรงนู้นภูเขา ล้อมรอบเลย แปลงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับอบต.หนองประดู่นะลองนัดเจออบต.หนองประดู่ก็ได้ก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะ ข้างหลังมันเป็นสาธารณะอีกเส้นหนึ่งนะมันเป็นห้วย เป็นทางลำธารแต่มันไม่มีน้ำหรอกมันเป็นร่องน้ำแต่ไม่มีน้ำหรอกช่วงนี้นะ นี่อันนี้ผมมาอยู่ที่สูงๆแล้ว เนี่ยตรงนี้สูง จุดสูงสุดเลย ผมบอกท่านแล้วเนาะดูง่ายๆที่เขาไถไปแล้วเนี่ยคือที่เราทั้งหมดนะรถวิ่งอีกแล้ว รถมันก็วิ่งเยอะเหมือนกันนะแถวเนี้ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ ยิ่งเช้านี่เยอะเลยอันนี้ผมมาแบบอากาศอึมครึมอึมครึมนะที่เราสูงกว่าข้างๆนะสูงกว่านะมันมีการถมมีอะไรมาแล้วด้วยอะเนาะ นี่รถวิ่งแล้ว เนี่ยมีมาเป็นระยะระยะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันว่าเป็นไงบ้างอะนะ นี่ เห็นไหมผมจอดรถไว้ผมบอกว่าผมไม่ได้จอดติดด้านหลังนะด้านหลังยังว่างได้อีกเยอะมันก็พอสมควรน่ะลึกมาก็ประมาณสัก80ได้นะแหมมันก็จะเกือบ4ไร่อยู่แล้วอ่ะ3ไร่2งาน44ตารางวาเนี่ยนะ นี่ ไปดูกัน เห็นธงไหม ธงแดงนั่นแหละ อันนี้ผมเริ่มมาที่ต่ำแล้วนะเดินลงต่ำละ นี่ โอ้ยลื่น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 นี่ยันตรงธงนั้นหน่อยนึงอะนะนี่ เห็นไหมมาตรงนี้ปุ๊บมองไม่เห็นถนนละเพราะตรงนี้เริ่ม slope ต่ำลงละ อ่ะไปก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ผมว่ามันที่มันสวย นี่ไปดูลำธารกัน เป็นเหวเนี่ยฮะ ลึกลงไปเป็นเหวเลย ยาวตลอดหลังที่เลยนะแต่มันมีป่าเนี่ยยาวเลย ตรงนี้กว้างประมาณสัก6 เมตรเนี่ยเป็นร่องน้ำเลย ช่วงน้าฝนไม่รู้น้ำมีไหลมั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเป็นลำธารอ่ะในโฉนดเขียนชัดนะลำธารสาธารณะหนองไอ้หนองอะไรอย่างเงี้ยเขาเขียนไว้อย่างนั้นน่ะนะโอเค อ่ะไปเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคกันแล้วกันนะเป็นไม่เน้นขายชอบก็ลองมาดูนะครับไม่ชอบก็ลองดูแปลงอื่นดูนะครับเอาแบบสบายๆเงินเราอะเนาะเงินของท่านอะจะให้คนอื่นเขามา โฉกชิงวิ่งราวมาปล้นไปทำไมอะเพราะฉะนั้น ตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับคุยกับ คู่ชีวิตคุยกับลูกคุยกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายในครอบครัวดูว่าแปลงนี้เหมาะไหมถ้าแบบว่าเหมาะก็มาดูแล้วกัน นี่หมู่บ้านคนทั้งนั้นแหละเดี๋ยว ป่ามันบังนี่ครับมองไม่ค่อยเห็น ทั้งนั้นแหละครับ ป่ามันบังมองไม่ค่อยเห็น อ่ะโอเคเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะถ้าชอบก็ลองดูแล้วกันนะไปแล้วโชคดีมีความสุขนะครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชสงสัยยังไงก็โทรมาถามกันแล้วกันนี่ให้ดูวิวสวยๆอย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสวัสดีสวัสดีครับ